ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีพิจิกนะครับ แต่ถ้าท่านใดรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว ลัคนาราศีเกิดอาจจะไม่ใช่ในความเข้าใจเบื้องต้นของคุณ ลัคนาราศีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามวันเวลาที่คุณเกิดนะครับ ฉะนั้นถ้าเราดูในจุดของลัคนาราศีเกิดจะมีความละเอียดและแม่นยำค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าการดูจุดของลัคนาราศีเราจะได้ข้อดีข้อเสียมุมมอง แล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนในดวงชะตาของเราแบบละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ฉะนั้น เราตามความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนจะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาจุดเริ่มต้นในดวงชะตาของเราคือราศีอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่รู้เวลาเกิดหรือไม่รู้เวลาตกฟากก็ต้องเอาไว้ที่ราศีพิจิก หรือราศีที่เราเกิดในช่วงนั้นๆในเดือนนั้นๆนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้จะมีเหตุการณ์ใดๆสำคัญเกิดขึ้นบ้าง เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกตำแหน่งของดาวอังคาร ตอนนี้โคจรตกในเรือนเสียหรือเรือนอริ ตอนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งติดขัดติดนู่นติดนี่มีอุปสรรคปัญหามากมายค่อนข้างเยอะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ถูกอกถูกใจ หรือไม่ได้อย่างที่ตนเองต้องการเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นตำแหน่งของดาวประจำตัวตกเรือนอริ ก็จะมีปัญหา มีความยุ่งยาก มีเรื่องราวที่มันไม่ เอ่อใช่เรื่องดีสำหรับตัวเราที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง อย่าใจร้อน อย่าผลีผลาม หรืออย่าตัดสินใจ ด่วนโดยพลการโดยที่ไม่ทันคิดหรือไม่ทันตรึกตรองไตร่ตรองอย่างถ้วนถี่ โอกาสที่จะมีเรื่องมีราวหรือมีเหตุในเรื่องที่มันไม่ค่อยจะดีนักจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ต้องมองว่าหากคุณยังมีการงานทำอยู่ สตอรี่เรื่องงานยังโอเค ยังลงตัวอยู่ ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้มีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องซีเรียสหรือกังวลใจแต่อย่างใดนะครับถือว่างานของคุณลงตัว หากคุณทำงานกินเงินเดือนเป็นลูกจ้างรับราชการนะครับ งานของคุณตอนนี้มั่นคงถาวรนะครับ ถือว่าไม่มีความเครียดในเรื่องของเนื้องานแต่อย่างใด แต่ถ้าคุณ ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอิสระนะครับ ตอนนี้ดวงการงานของคุณเริ่มเข้ามาหรือเริ่มมีมากขึ้นนะครับ ถือว่าในช่วงนี้ดวงการงานของชาวราศีพิจิกไม่มีปัญหาหรือไม่มีอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าทำงานได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียว หากท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน อยากจะย้ายค่าย อยากจะหางานใหม่ นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วยังจะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณนะครับ ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณ หากมองถึงในเรื่องของการเงินก็ยังถือว่ายังลงตัวอยู่ คืออย่างน้อยคุณก็ยังพอจะหมุนเงิน พอจะหาเงิน พอจะที่จะหยิบยืมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยยังพอหยิบยังพอยืมยังพอหาได้อยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาของคนรอบข้างที่จะมาขอความช่วยเหลือ หรือมาหยิบมายืมในเรื่องของเงินทองในเรื่องของทรัพย์สิน หรือในเรื่องปัญหาต่างๆนะครับ คุณต้องดูความเหมาะสมหรือดูองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายอย่าง อย่าเพิ่งผลีผลามหรืออย่าเพิ่ง เอ่อ ให้ไปโดยที่เราไม่ทันคิด หรือไม่ทันวางแผนว่าการเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าจะช่วยก็ต้องไม่ลำบากกับตัวเองในภายหลังนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามีมีเงินอยู่ร้อยบาทติดตัวก็ต้องช่วยเหลือทั้งร้อยบาท นั่นคงไม่ใช่นะครับ ก็ต้องดูความเหมาะสม ต้องระวังคนรอบข้าง เพราะดาวที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างยังมาพัวพันเรื่องการเงินของคุณ จนถึงประมาณเดือนมีนาหรือต้นปีหน้าเลยทีเดียว ฉะนั้นจะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ก็ต้องดูเป็นรายๆไปนะครับ อย่าช่วยจนหมดหรืออย่าช่วยทุกบาททุกสตางค์ เดี๋ยวกลายเป็นว่าจะเอาปัญหาของคนอื่นมาแบกใส่บ่าของตนเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งดาวความรักในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกคือดาวศุกร์ แต่ดาวศุกร์เนี่ยโคจรตกเรือนชะตาที่เสียไม่ดีเลยนะครับ ฉะนั้นการที่คุณมีคู่หรือมีแฟนเนี่ยผมมั่นใจว่าตอนนี้อาจจะเกิดปัญหาเกิดความไม่ลงรอย เกิดความรู้สึกและก็มุมมองที่ไม่ค่อยจะดีนัก ฉะนั้นคุณอาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง มีความโกรธหรือมีความ ไม่ลงรอยซึ่งกันและกัน มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องเอาหูไปนาวตาไปไล่หรือใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง ใช้เหตุใช้ผลใช้สติในการที่จะ พูดคุยในการที่จะเจรจานะครับ เพราะถ้าคุณหุนหันพลันแล่น หรือทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ทำให้เกิด การวิวาทการขัดแย้งกัน และก็ที่สุดจะนำมาซึ่งการแยกทางกัน ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เพราะตำแหน่งมันตกเรือนเสีย แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน แปลว่าคุณกับแฟนคุณตอนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกัน อยู่กันคนละจังหวัด หรืออยู่กันคนละที่ โอกาสที่จะต้องมาเจอเจอกันเนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาเวลาในการที่จะต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่ง เพราะว่าหลังจากพ้นสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้วนะครับ ปัญหาความรักของคุณก็จะเบาบางลงหรืออย่างน้อยกลับมาดีขึ้นนะครับ หรือไม่ก็แฟนคุณหรือคู่คุณเนี่ยอาจจะมีเคราะห์มีเรื่องไม่ดีนัก มีเรื่องเจ็บป่วย มีอุบัติเหตุ หรืออาจจะมีเรื่องของคดีความต่างๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ถ้าคุณมีคู่มีแฟนก็อย่าให้แฟนหรือให้คู่ใช้ชีวิตประมาทนะครับ อย่าโลดโผนพิสดารมากเกินไปนะครับ ฉะนั้นหลังจากพ้นสิ้นเดือนนี้ คู่ครองหรือแฟนหรือคนรักของคุณก็จะกลับมาดีมากขึ้นกว่าในช่วงเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าคนโสดหรือคนที่ยังไม่มีแฟนเป็นเรื่องเป็นราว แต่กำลังจ้องจ้องดูดูหรือกำลังเปิดใจกับใครบางคนอยู่ ช่วงนี้อาจจะยังติดปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การเปิดใจหรือการให้เวลาเวลาเนี่ยอาจจะยังน้อยเกินไปนะครับ ก็ถือว่า <coughs> ไม่น่าวิตก เพราะว่ามันยังเป็นจุดอ่อนจุดเสียระยะสั้นๆเท่านั้นเอง หลังจากพ้นสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้ว ผมว่าปัญหาเรื่องติดขัดในเรื่องของเวลาในเรื่องของ mindset ต่างๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นหรืออย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ ผมว่าเริ่มเดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยความรักของคนโสดน่าจะดีหรืออย่างน้อยก็น่าจะลงตัวมากกว่าในปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งของดาวโชคลาภก็ยังโอเคอยู่ ผมมองว่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อหวยนะครับ ลองซื้อเอ่อเลขที่ตั้งของออฟฟิศสำนักงานหรือที่ทำงานที่คุณทำอยู่ บางทีเลขก็น่าจะออกในเลขนั้นๆนะครับ หรือไม่ก็เอ่อ คุณอาจจะซื้อเลขใกล้ตัวของตนเองก็ได้ ฉะนั้นโชคลาภอาจจะมาจากเรื่องของงาน การเสี่ยงโชคก็เป็นส่วนหนึ่ง เชื่อว่าก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภเหมือนกัน เพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย แล้วก็ตำแหน่งราชาโชคด้วย ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ฉะนั้นเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกรางวัลอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของญาติผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็ต้องกังวลใจสักนิดหนึ่งเพราะว่าตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่คือตำแหน่งของดาวพระราหูตอนนี้ยังโคจรตกในเรือนของมรณะอยู่ฉะนั้นญาติผู้ใหญ่เอ่ยหรือว่าคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านเราก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งโอกาสที่จะเจอเรื่องไม่ดีมีเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเชื่อมั่นว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นเรื่องข้าวของเครื่องใช้ที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นมือถือโทรศัพท์รถลานะครับอาจจะมีการเสียซ่อมถูกเฉี่ยวถูกชนหล่นหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งของก็ได้และสิ่งสำคัญในช่วงท้ายก็ต้องระมัดระวังสุขภาพและก็เคราะห์ของตนเองเอาไว้ให้มากเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องขากระดูกหรือเอ่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบไทรอยด์ฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพิจิกต้องระมัดระวังในช่วงนี้โอกาสที่จะเจอเคราะห์หรือมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเอาละคลิปนี้ก็พอจะเป็นน้ำจิ้มหรือพอจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคนที่เกิดในราศีพิจิกจะได้ทำความเข้าใจและจะได้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบนะครับแต่ถ้าคุณสนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถโทรเข้ามาพูดคุยที่ผมได้เลยนะครับหมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ภูมิ แอสโตร ห้าเก้า การดูดวงมีค่าครูด้วยนะครับแต่รับรองว่าค่าครูไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ